แล้วพี่เอเชื่อคำว่าตายแล้วเกิดใหม่
ผมเอาจริงผมไม่ไม่จะบอกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อคงคงพูดไม่ได้แต่ผมแค่รู้สึกว่า ไม่ผมเป็นคนไม่เชื่อผมเชื่อแค่พุทธศาสนาผมไม่เชื่อไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้นตายแล้วเกิดใหม่ถามผมว่าเชื่อไหมถ้าตอบตรงก็อาจจะไม่ได้เชื่อว่าตายแล้วเกิดใหม่มีหรือเปล่าแต่ผมก็คือตายแล้วฟื้นขึ้นมาอาจจะเป็นคำของภาษาของไทยโบราณแต่ว่าความเข้าใจตายเกิดใหม่ของผมอาจจะคือแค่ว่าสลบไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแค่ความฝันหรือเปล่าแล้วผมก็จะถามญาติๆว่าฝันอันนี้จริงไหมเคยเกิดขึ้นไหมบางอันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ถามว่าเคยไปไหนมาหรือเปล่า มันอาจจะเป็นฝันก็ได้ซึ่งก็ ไปสนุกมาบางที่ซึ่งซึ่งผมก็ยังอธิบายที่ตรงนั้นไม่ได้ผมว่าอาจจะเป็นฝันหรือเปล่า ไม่ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าไปเชื่อมันอาจจะเป็นแค่ความฝันก็ได้คือกลัวเล่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวคนไปเชื่อว่าโอ้โหมีอันนี้หรือเปล่า ที่ที่ผมบอกว่าเล่าไม่ถูกด้วยเพราะว่ามันเป็นเหมือนสถานที่อย่างเงี้ยข้างนอกมันมีต้นไม้มีอะไร ไอสถานที่นั้นเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นแบบนี้ฮะ คือมันไม่ใช่สิ่งที่เราเรียกว่าบนโลกผมมองผมอธิบายไม่ถูกเลยจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่ผมเคยเห็นแล้วก็บุคคลที่อยู่ที่มาตามผมก็ไม่ใช่บุคคลที่เราเคยเห็นบนโลกนี้ คือเหมือนใส่เหมือนหมวกถ้าให้เทียบกับทางโลกเหมือนหมวกแปลกๆใหญ่ๆสีดำชุดก็เป็นสีดำแต่ว่าหน้าไม่ใช่หน้าแบบพวกเราแล้วก็ อธิบายไม่ถูกเลยจริงๆเพราะไม่เคยเห็นแบบนั้นมาก่อนผมก็เลยยังคิดว่ามันเป็นแค่ความฝัน มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในรูปร่างคนที่เป็นรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนั้นผิว ไม่มีเป็นสีดำล้วนทั้งหมด ดำแบบดำหมดเลยคือมองไม่เห็นหน้าเห็นตาเห็นคิ้วอะไรเขาเลย
เป็นเงาหรือเป็นลักษณะเป็นคน
เป็นเป็นตัวเป็นคนเลยมาเรียกผมกลับ เขาบอกว่ากลับเถอะครับกลับเถอะครับคุณเนทกลับเงี้ยแล้วผมแล้วผมก็พยายามไม่ครับผมกำลังสนุกแบบว่าโอ้ชอบมากเลยนี่มัน สวยจังเลยโหมันดีจังเลยมันคืออะไรเนี่ย
ไม่ไม่
ผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ผมอย่างที่บอกอาจจะเป็นความฝัน
สิ่งที่เห็นมันแบบ อ่ะความฝันความ
คุณผู้ชมอย่าห้ามเชื่อเด็ดขาดนะผมเชื่อว่าเป็นความฝันพอดีพี่เขาให้ผมเล่าเลยเล่าให้ฟังแต่อย่าเชื่อนะฮะเอาง่ายๆใกล้เคียงที่สุดเหมือนฟ้าใกล้เคียงที่สุดเหมือนท้องฟ้า ถ้าใกล้เคียงที่สุดเหมือนท้องฟ้าแต่ว่า บนท้องฟ้าคือเราไม่สามารถสร้างอะไรค้างไว้บนท้องฟ้าได้แต่อันนี้มันมีอะไรสร้างค้างไว้อย่างเงี้ยซึ่งผมก็เลยบอกอธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไรแล้วผมเห็นว่าสวยแล้วผมก็พยายามจะกระโดดขึ้นไปแบบว้าวสวยแล้วก็เนี่ยฮะมีคนเนี้ยที่ผมอธิบายรูปร่างก็ไม่ได้เหมือนกันที่พยายามมาดึงผมกลับเขามาดึง
เออก็ตอนแรกเรียกชื่อไม่ไปก็เลยต้องดึง
<laughs> เขามาดึง ใช่ ใช่ใช่ในนั้นเขามาดึงใช่ในนั้นในฝันนะฮะแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็ยังงงว่าทำไมอันนี้ยังจำได้อยู่มันก็มีหลายความฝันที่จำได้แต่ไม่อยากเล่าเลยเดี๋ยวคนไปเป็นความเชื่อที่ผิดผมพยายาม
ซึ่งเป็นแนวแบบนี้ไหมคะ
search จริงๆผมพอผมฝันปุ๊บแล้วตอนนี้สติยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอออกจากโรงพยาบาลกลับมาบ้านเนี่ยผมพยายามเฟิร์ส search เอ๊ะถ้าคนตายแล้วไปไหนซึ่งผมเป็นคนไม่เชื่อไสยศาสตร์ไม่เชื่อเลยผมมันไม่ไม่ใช่สิ่งที่พุทธองค์สอนแต่เอ๊ะหรือเราฝันก็พยายาม search พยายามหาก็เออคือยังไม่มีเหตุการณ์แบบผมเท่าไหร่อะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยลังเลสงสัยมีความรู้สึกสงสัยประมาณหนึ่งสงตามหาเหตุผลตามหาเหตุผลอยู่
ในความรู้สึกอะค่ะรู้สึกว่าตัวเองตายแล้วเกิดใหม่ไหม
ฮะ ในความรู้สึกผมรู้สึกก็แค่ว่าผมโชคดี ที่ว่าคุณหมอวิสรุตที่เขาไปทานข้าวกับภรรยา แล้วแบบเห็นผมสลบอยู่แล้วรีบวิ่งเข้ามาช่วยเพราะความจริงคุณหมอทานข้าวเสร็จกลับบ้านเลยก็ได้กำลังจะกลับบ้านแล้วเห็นผมเป็นลมอยู่ แล้วไม่ไม่มีใครทำ ซี พี อาร์ เป็นเครื่อง เอ อี ดี มีคนใช้ไม่เป็นไม่มีใครใช้เป็นคุณหมอเนี่ยอันนี้คือแบบว่าเนี่ยต้องขอบคุณคุณหมอก็มากกว่าที่มาช่วย ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆ ซึ่งความโชคดีนี้คือแบบว่าจะเทียบเป็นหนึ่งในล้านหรือหนึ่งในแสนก็ไม่